เอา แบบเข้า sandbox ก่อน เดี๋ยวค่อยบอก เข้าดิ เออ เข้าแล้ว อะไรเนี่ย โอเคทุกคน วันนี้ผมเพิ่งปลดล็อกไปสองตัว Titan Speaker กับ TV Man นะ วันนี้เราจะมาเอา Titan TV Man สู้กับ Titan Speaker Infected วันนี้จะเอา1 ถึง 3 ตัวก่อน มา โอ้โหโคตรใหญ่ ไป ไป มาใครจะชนะ อือหือ ใครดูยังไง Titan TV Man ก็ชนะแหละ นะ ดูดิ โอ้โห กระจอกเกิน อื้อหือโอ้โห ทีวี อ่ะ ถ้างั้นเราเปลี่ยนดีกว่า เราเปลี่ยน อันนี้เราเปลี่ยนกันดีกว่า โอเคทุกคน เราจะเอา นี่ อันนี้ เปลี่ยนละ เอาอันนี้ สไปเดอร์ Skibidi ห้าตัว แป๊บ โอเค ไปเลย Titan TV ฉายแสงก่อนเลยตอนแรก ตัวโคตรใหญ่ อือกระทืบ โห เอ๊ะล้ม ไม่ได้ตายนะ ถ้าตายคือมันจะเหลือแค่สองสามอย่าง ตัวนี้บั๊กบั๊กติดกำแพงเอาออก เออ <laughs> แล้วก็ตัวช่วยอีกหนึ่ง ของเจ้าพวก Skibidi นั่นก็คือ Titan Speaker Infected โอ้ย Titan TV Man ผมว่าตายแน่นอน มาทางนั้น โอ้ย โฆษณา
Your track is too rudimentary. Marble has only a few scoring points in the loop here. Look at me, having
โอเคเราข้ามโฆษณาละ โอ้ my god ตอนนี้เกมโคตรแหลก เรามาช่วยกันดีกว่า นี่แน่ตูม ตาย ไม่ Titan TV Titan TV ฉันมาช่วยนายแล้ว เฮ้ย Titan TV เอาออกก่อน เดี๋ยวหยุดเวลา หยุดเวลาทำไม โอเค Titan TV ยังไม่ตาย แต่ไอ้พวกเนี้ย มันมา ขอสร้างโล่กำแพงก่อน แตกอุ้ยเยอะเฮ้ยเยอะอือ Titan Speaker โดน โดนเลย โดน โดนเข้าไป โอ้ Titan Speaker ตายแล้ว ที่เหลือก็แค่ เอ้ย พวก Skibidi เออ ไม่แตก เออโอ้ย ไม่เป็นไรเลย Skibidi มึงตาย ไม่ Titan TV โอ้ย โฆษณาอีกแล้ว โอเค เราจะมาช่วย Titan TV Man กันโดยใช้ Titan TV Man เพิ่มอีก แต่มันจะโดนพลังกันไง ไม่ Titan TV Titan TV จะตายไหม ผมช่วยอยู่ ช่วยอยู่ ผมช่วยยิงอยู่ กูไม่ได้หมายถึงยิงไอ้นั่น ฆ่ามันเลย เหยียบมันสิ เหยียบมัน เอ้า เอ้า ไอ้ Skibidi ตัวนี้ไม่มา โอ้ จี้ โอ้ย โอ้ my god โอ้ย โฆษณาอีกแล้ว โอเคทุกคน เราเปลี่ยนแนวเล่นกันดีกว่า นี่คือ ซูพรีมี ดูลิส stikman ปะ วันนี้เราจะมาเล่นกันใน map อันนี้ โอเค ผมจะเล่นฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้ อ่ะ จะเอา hard ด้วยแล้วกัน นี่เอาด่านผมเลย อันนี้สักประมาณจุดเป้าหมายก็ประมาณ 3 มาสิ ดึง โอ้ my god โอ้ย หนีก่อน หนี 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 ดึง ปล่อย ไม่เพื่อน เอือ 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 ดึง ปล่อย เออ ดึง โอ้ย ตาย ทุกคนอาจจะโดนโฆษณาเยอะหน่อยนะ เพราะว่ามันมีโฆษณา ดึง อย่า โจมตี นี่ อย่า อย่า
เล่นแต่เกมมันว่า
นี่เนี่ย ยิงมัน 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 เฮ้ย โอ้ โอ้ย จะตายแล้ว เพื่อนไม่ช่วยเลย โอ้ย โดนยิงอย่างเดียว โอ้ เพื่อนไม่ช่วยอ่ะ ผมว่าเพื่อน error ไปแล้ว ช่วยหน่อยดิ โอ้ เพื่อน เอ็งเอาเต่ามาทำไมเนี่ย โอ้โห 9 นาทีแล้ว อ่ะ ขอเปลี่ยนเลยละกัน เดี๋ยวมันจะจบยาก อ่ะ easy เลย ไป โอ้ย ค้าง โอ้ย ค้าง โอ้ โอ้ย ปล่อย จึบ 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 ดึง ปล่อย แน่จริงก็มาสิ ดึง ดึง โอ้ ติด ดึง เอาเลยเพื่อน ดึง เฮ้ ตาย เย้ ชนะ โอเค ชนะหนึ่งแล้ว อู้ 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 อา อา อู้ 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 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ดึงปล่อย <laughs> เออ โดนไปซะ แกตายแน่ <coughs> ก็ ดูด ชึบ เขียว อู้ ดูด ดูด ดูดเข้าวง ชึบ ของเหมือนกัน โดนดูด เอาเลยเพื่อน ดูด โอเค ชนะอีกแล้ว โย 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 วู้ฮู้ ติดเหรอ ติดเหรอ ฮะ นี่ โอ้ย นี่เนี่ย ดึงดูด เฮ้ย เดี๋ยว ดึงปล่อย นี่เนี่ย ลงไปซะ ลงไปจนกว่าแกจะตาย ดูดด้วย <laughs> หัวน็อกเลย มานี่ กูจะช่วยมึงเอง เฮ้ยย่า นี่เนี่ย เข้าวงนี่ซะ นั่นนะ โอ้ ดูดเข้าไปไหน โอ้ย ตาย ลืมดูเลือด โอ้ย เพื่อน ทำไมเอ็งไม่ออกมา โอ้โห 12 นาทีละ โอ้ย เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อไหร่มันจะมา โอเค ขอพอแค่นี้เถอะ พอเถอะ โอเค กราบสวัสดีหวัดสวัสดี ขอตัวไปวาดแอนิเมชันก่อนนะ บ๊ายบาย บายดิ